สวัสดีนักเรียนป .6 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการทบทวนนะครับความรู้เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนอย่างง่ายตอนป .4 นะครับแล้วพอขึ้นป .5 ก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนมันยากขึ้นนะครับ ดังนั้นนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับมาลองดูนะครับ กฎการเปรียบเทียบเศษส่วนจำได้ไหมนะครับ เรียนตั้งแต่ป .4 แล้วว่าไงทำส่วนให้เป็นไงกันทำส่วนให้เท่ากันคำว่าทำส่วนให้เท่ากันส่วนอยู่บนอยู่ล่าง ส่วนจะอยู่ตัวด้านล่างนะครับ คือทำตัวด้านล่างให้มันเป็นไงกัน เท่ากัน ถ้าตัวล่างไม่เท่ากันเปรียบเทียบได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ ไม่ต้องแสดงวิธีทำมานะครับ ถ้าเกิดตัวล่างยังไม่เท่ากัน โอเคไหมนั้นเป้าหมายครับ ต้องทำตัวล่างหรือตัวส่วนให้เป็นไงกัน เท่ากัน แต่ถ้ามันมีจำนวนคละโผล่ขึ้นมา ให้ทำไงก่อนลูก ให้คูณแล้วบวกก่อนเสมอให้กินไอติมวอลก่อน โอเคไหม ได้นะครับ แล้วเราจะทำส่วนหรือตัวล่างให้มันเท่ากันได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดจำได้ตอนป .4 ง่ายๆนะครับ ง่ายๆง่ายยังไงยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบเนี้ยของป .4 ก็คือทำ2ให้กลายไปเป็น8แล้วเปรียบเทียบใช่ไหมนี่คือง่ายๆนะครับ แต่พอเราอยู่ป .5 นะครับ โจทย์มันจะเปลี่ยนไปเช่น สมมุตินะ แบบนี้เราไม่สามารถแปลง5ให้กลายเป็น4แปลง4ให้เป็น5แบบง่ายๆได้นะครับ เราต้องใช้ตารางการคูณช่วย แต่ตอนนี้เราอยู่ป .6 แล้วนะครับ เราอยู่ป .6 แล้วเราอยู่ป .6 แล้ว เราใช้อะไรช่วยได้ครูเขียนให้ละ ใช้คอรนอช่วยได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ในปีที่แล้วอะ ตอนเราเรียนกับครูตอนป .5 ครับ ครูสอนวิธีคอรนอให้หรือยัง จริงๆ ครูสอนให้แล้วนะครับ ของปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเราเรียนในห้องเรียนแล้วก็หลายคนป .5 หัวค่อนข้างไวปีที่แล้วนะครับครูก็เลยสอนวิธีการหาคอรนอให้แล้ว ต้องจำได้ ต่อให้จำของป .5 ไม่ได้แต่ป .6 เรียนหรือยังเพิ่งผ่านบทที่แล้วไปนะครับคอรนอดังนั้นย้ำนะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบ จะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ เป้าหมายคือทำตัวส่วนหรือตัวล่างให้มันเท่ากัน ถ้ามันมีจำนวนคละโผล่ขึ้นมาให้คูณและบวกก่อนเสมอโดยเป้าหมายทำส่วนให้เท่ากันเนี่ยใช้อะไรช่วยใช้คอรนอหาจากตัวส่วนมาช่วยนั่นเองนะครับเอาไปลองดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างข้อที่1ครับเศษ5ส่วน3เปรียบเทียบกับเศษ7ส่วน4ใช่ไหมลูก ส่วนของครูมีเลขอะไรบ้างที่เป็นส่วน ส่วนของครูมีเลข3ใช่ไหมครับ ส่วนด้านหลังคือเลข4 4กับ3เท่ากันไหม ไม่เท่านะครับ นั่นคือปัญหาของเรานะครับ ตามกฎของเศษส่วนจะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันเป็นไงกัน เท่ากันก็คือต้องทำ3กับ4ให้มันเป็นไงกัน ให้เท่ากันโดยใช้อะไรช่วย ใช้คอรนอช่วยดังนั้นครูจะหาคอรนอนะครับ หาครนทำไงหารสั้นใช่ไหมครับหารสั้น2ตัวใดๆนะครับแล้วเอาเป็นรูปตัว L นะครับเอาเลขอะไรที่ไม่ใช่1ครับที่หาร3กับ4ได้ลงตัวเลขอะไรครับ ที่ไม่ใช่1หาร3กับ4ลงตัวมีไหมไม่มีถ้าไม่มีแบบนี้วิธีการหาครนทำยังไงก็เอา3กับ4เอาตัวเลขที่หาไม่ได้มาคูณกันเลยนะครับดังนั้นข้อนี้ง่ายครับ ก็ครนก็คือ3คูณ4ได้เลยเท่าไหร่12นั่นหมายความว่าเป้าหมายข้อนี้ เราต้องเปลี่ยน3ให้กลายไปเป็น12ต้องเปลี่ยน4ให้กลายไปเป็น12โอเคไหม เนี่ยหาครนเพื่อจะได้รู้เป้าหมายนั่นเองนะครับตอนนี้มีเป้าหมายละ มีเป้าหมายแล้วก็มาจัดการครับ ทำทีละตัวเอาตัวที่1ครับ เศษ5ส่วน3ทำอย่างไรให้3กลายไปเป็น12ครับ ทำยังไงให้3กลายไปเป็น12ที่เป็นเป้าหมายเราเนี่ย3คูณอะไรล่ะ เอา3มาคูณ4ใช่ไหมครับใช้สีน้ำเงินดีกว่า3คูณ4ใช่ไหมลูกดังนั้น3คูณ4 3คูณ4 3 4เท่าไหร่12แน่นอนนะครับ ถ้าด้านล่างครูคูณ4นั่นหมายความว่าตัวบนตัวเศษครูต้องทำไงด้วยลูก ต้องคูณ4ด้วยดังนั้น5คูณ4เป็นเท่าไหร่ เป็น20ได้ไหมครับตอนนี้ตัวแรกเรียบร้อย ต่อไปดูตัวหลังครับตัวหลังเศษ7ส่วน4ใช่ไหมเป้าหมายก็เหมือนเดิมครูต้องการเปลี่ยน4ให้กลายไปเป็นอะไรเป้าหมายของเรา20ใช่ไหมครับทำไงครับ4ให้กลายเป็น20 4คูณอะไร โทษทีไม่ใช่20 12นะครับ4คูณอะไรได้12ลูก4คูณ3ใช่ไหมครับถ้าด้านล่างคูณ3ด้านบนทำไงด้วย ก็คูณ3ด้วยโอเคไหมดังนั้น7 3 21 4 3 12ได้นะครับตอนนี้ตัวส่วนลูกหนูดูตัวส่วนครับดูตัวล่างเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน ตัวล่างเป็นไงกันแล้วเท่ากันแล้วครับถ้าเท่ากันแล้วแบบนี้เปรียบเทียบได้ไหม เปรียบเทียบได้โดยการดูตัวไหนลูกดูตัวบนครับ ดูตัวบนเห็นไหมตัวหน้า20ตัวหลัง21ใส่เครื่องหมายอะไรครับแบบนี้ ข้อนี้ใส่เครื่องหมาย มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับดีครับตัวไหนดี ข้อนี้ใส่น้อยกว่าใช่ไหมลูกเพราะอะไร เพราะ20มันน้อยกว่า21 นะครับน้อยกว่าเนาะเวลาใส่เครื่องหมายครับเครื่องหมายจะทิ่มไปหาตัวน้อยนะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย1ข้อได้ไหมยากไหม ไม่น่ายากนะครับไม่น่ายากเท่าไหร่อ่ะไปลองดูข้อที่2ครับ ข้อที่2เหมือนเดิมครับเปรียบเทียบครับ เศษ10ส่วน12นะครับเปรียบเทียบกับเศษ7ส่วน9เนาะ ขั้นแรกครับเช็คตัวส่วนเช็คตัวล่างครับเท่ากันไหมเนี่ย ไม่เท่านะ12กับ9ไม่เท่ากันนะครับถ้าไม่เท่ากันทำอย่างไรดี ก็เอาคอรนอมาช่วยใช่ไหมครับเพื่อจะหาให้ได้ว่าควรจะทำตัวล่างให้กลายเป็นเลขอะไรดีก็ คอรนอหารสั้นเขียนหารสั้นหารสั้น2ตัวใดๆนะครับเอาหารสิเลขอะไรหาร12หาร9ลงตัวครับเลขอะไรหารทั้ง12และ9ลงตัวหรือนึกง่ายๆก็ได้สูตรคูณแม่ไหนล่ะมี9อยู่มี12อยู่ แม่3ใช่ไหม ก็หาร3ได้ครับ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ได้ไหม ต่อไปครับ4กับ3มีอะไรที่ไม่ใช่1นะที่หาร4กับ3ลงตัวมีไหมครับ ถ้าใครตอบว่ามีกรุณาไปดูข้อที่1ครับ มีไหมครับเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วจบหรือยังถ้าไม่มีแล้วจบแล้วครับแค่นี้แหละนะครับ หารสั้น2ตัวใดๆเอาเป็นรูปตัวอะไรครับคอรนอ L จ้ะไม่ใช่ I นะจ๊ะเอา L นะจ๊ะ เอาในรูปเป็นรูปตัว L ครับมาทำไงกันตัว L มาคูณกันก็คือ3คูณ4คูณ3ได้เท่าไหร่4 3 12 12 3 30 36นั่นหมายความว่าเป้าหมายข้อนี้เราต้องเปลี่ยนตัวล่างให้กลายเป็นอะไรหมดให้กลายเป็น36ให้หมดนั่นเองได้นะครับ ดังนั้นคอรนอเรียบร้อยก็มาจัดการเปรียบเทียบนะครับทำทีละตัวทำตัวหน้าก่อนเศษ10ส่วน12ครับทำอย่างไรดีให้12มันกลายไปเป็น36ครับคูณอะไรลูก คูณ3ถ้าด้านล่างคูณ3นั่นหมายความว่าตัวบนต้องคูณอะไรด้วย คูณ3ด้วยโอเคไหมครับดังนั้น10คูณ3เป็น30 12คูณ3เป็น36ได้ไหม ตัวหน้าเรียบร้อยไปดูตัวหลังครับ7ส่วน9เศษ7ส่วน9ครับอยากให้9กลายเป็น36ทำอย่างไรดี คูณอะไรไปดี9คูณ4ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าด้านล่างคูณ4ด้านบนต้องคูณอะไรด้วย คูณ4เนาะอ้าวมาครับ9 4เป็น36นะครับ7 4เป็น28ได้ไหม เช็คครับตัวส่วนดูตัวล่างครับสีชมพูก็ได้มา เป็น36หรือยัง เป็น36แล้วนะครับถ้าเป็น36แล้วเปรียบเทียบโดยการดูตัวบนเลยครับ เห็นไหมตัวหน้า30ตัวหลัง28แบบนี้ใส่เครื่องหมายอะไรครับ แบบนี้ใส่เครื่องหมายอะไรดี ใส่เครื่องหมายมากกว่าเพราะอะไรลูกเพราะ30มันมากกว่า28เนี่ยเสร็จแล้วครับข้อหนึ่งแค่นี้แหละ ได้ไหมครับอ้าวลองดูตัวอย่างอีกสักข้อครับข้อสุดท้ายครับเปรียบเทียบระหว่างเศษ8ส่วน10นะครับกับเศษ19ส่วน25วิธีการเหมือนเดิมเช็คตัวส่วนนะครับตัวส่วนมันเท่ากันไหมเนี่ย10กับ25ไม่เท่ากันใช่ไหมครับถ้าไม่เท่ากันนะครับหน้าที่แรกหาก่อนว่าควรจะทำ10กับ25ให้กลายเป็นเลขอะไรดีที่มันเท่ากันนะครับโดยการใช้คอรนอช่วยนะครับ ก็หารสั้นใช่ไหมหารสั้น2ตัวใดๆเลขอะไรหาร10หาร25ลงตัวครับหรือเอาง่ายๆคือ10และ25อยู่ในสูตรคูณแม่ไหน ลงท้ายด้วย0ลงท้ายด้วย5สูตรคูณแม่ไหนลูก แม่5ครับนั่นหมายความว่าเราเอา5หารได้เอามาเอา5หารครับ5หาร10ได้เท่าไหร่5 2 10 5หาร25 5 5 25หาต่อครับเลขอะไรครับที่หาร2กับ5ลงตัวไม่เอา1นะลองดูสิครับ มีไหม ไม่มีถ้าไม่มีจบอย่างจบแล้วนะครับถ้าไม่มีจบแล้วนะ หารสั้น2ตัวใดๆเอาเป็นรูปตัวอะไรครับคอรนอ L จ้ะเนาะเอาเป็นรูปตัว L นะครับรูปตัว L มาทำไงกันในตัว L ทำไงกันครับคอรนอตัว L มาคูณกันใช่ไหม5คูณ2คูณ5 5 2เป็น10ไปคูณกับ5ครับเป็น5อะไร50นะครับข้อนี้เป้าหมายคือ50ได้ไหมครับตอนนี้เรารู้เป้าหมายแล้วนะครับว่าเราต้องการทำตัวส่วนหรือตัวล่างให้กลายเป็นอะไรให้หมดเป็น50ให้หมดก็เหมือนเดิมทำทีละตัวทำตัวแรกก่อนลูกเศษ8ส่วน10ครับเราอยากทำ10ตัวล่าง ให้กลายไปเป็น50ทำไงครับง่ายๆเลยคูณ5ถ้าด้านล่างคูณ5ด้านบนทำไงด้วยก็คูณ5ด้วย8 5เท่าไหร่ลูก40ใช่ไหมครับ10คูณ5เป็น50ได้50ตามต้องการหรือยัง ได้50ตามต้องการแล้วนะครับเนี่ยเป้าหมายคือ50ก็ได้50แล้วก็โอเคไปทำตัวหลังเลยครับตัวหลังเศษ19ส่วน25อยากให้25กลายไปเป็น50คูณได้ คูณ2นะครับถ้าด้านล่างคูณ2ด้านบนคูณอะไรด้วยคูณ2เนาะ19 2เท่าไหร่ครับ38ใช่ไหมลูกด้านล่างครับ25 2เป็น50ตอนนี้ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ละตัวล่างเป็น50แล้วเช็คครับตัวล่างเหมือนกันอย่าง ตัวส่วนเหมือนกันแล้วตัวล่างเหมือนกันแล้ว50เท่ากันแล้วนะครับถ้าตัวล่างเท่ากันแล้วเช็คตัวบนตัวบนเป็นเลขอะไร40ตัวบนเป็น38แบบนี้ใส่เครื่องหมายอะไรดีครับตัวหน้า40ตัวหลัง 38 40มันมากกว่าใช่ไหมลูก38เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองได้ไหมครับฝากการบ้านนะครับวันนี้ฝากการบ้านเอาไว้นะครับในแบบฝึกหัดหน้าที่50ถึงหน้า51ทำ5ข้อนะครับ5ข้อแรกข้อ1ถึงข้อ5นะครับแนวการทำการบ้านก็เหมือนกับที่ครูแสดงวิธีทำให้เห็นนะครับก็แบ่งนิดนึงนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนนะส่วนแรกไม่ต้องใหญ่เล็กๆนะครับส่วนนี้ทำอะไรส่วนนี้ก็หาคอรนอใช่ไหมข้อนี้ก็หาคอรนอของ3กับ11ใช่ไหมครับพอได้คอรนอ แล้วนะครับก็ฝั่งนี้ก็มาเปรียบเทียบใช่ไหมก็เนี่ย2ส่วน3มาเปรียบเทียบกับเศษ7ส่วน11นะครับอันนี้ก็โยงให้ครูเห็นนิดนึงว่าหนูคูณอะไรนะครับ ไอ้ข้างหลังก็เหมือนกันครับโยงให้ครูเห็นนิดนึงนะครับว่าเปลี่ยนเป็นเลขอะไร แค่นี้เองได้ไหมครับฝากการบ้านไว้5ข้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ